Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดรวบรวมเอาประเด็นข่าวของน้องลิซ่ามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าที่มียอดผู้ติดตามถึง 97 ล้านฟอลแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อวานเพียงวันเดียว ลิซ่าตกคนได้ถึง 298,014 ฟอหรือเกือบ 300,000 ฟอเลยนะคะ อยากจะถามจริงๆ ว่าหนูไปตกคนเป็นแสนๆแบบนี้มาจากไหนเลิศเกินไปแล้วแม่คุณ และแม้ว่าลิซ่าจะไม่มาอัพ IG มากกว่า 10 วันแล้ว แต่ข่าวของลิซ่าก็ไม่เคยหายไปจากหน้าสื่อเลย คลิปนี้มาดูกันค่ะว่า ช่วงนี้นอกจากข่าวการที่น้องกลายเป็นศิลปินที่ร่ำรวยมากที่สุดใน K-pop จากหนึ่งโพสต์ใน Instagram แล้ว จะมีข่าวไหนที่สื่อกำลังสนใจกันบ้าง ไปดูกันค่ะ เริ่มจากแอลไต้หวันได้เขียนบทความเรื่องข่าวลือที่ลิซ่าออกไปเที่ยวกับครอบครัวของแฟนบุตรคนที่ 3 ของ LVMH คือใคร มีแบรนด์มากกว่า 70 แบรนด์ และเบื้องหลังของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตั้งแต่ Louis Vuitton Dior Celine ไปจนถึง Bulgari Tiffany ทุกสิ่งที่คุณต้องการคือ LVMH โดยในข่าวก็เขียนรายละเอียดในประเด็นการที่ลิซ่าไปเที่ยวกับครอบครัว LVMH ข่าวลือความสัมพันธ์ของเฟเดริก อาร์โนและลิซ่าที่เริ่มขึ้นแล้วเฟเดริก อาร์โนบุตรคนที่ 3 ของ LVMH คือใคร ไหนๆแอดก็ไปหาข่าวมาแล้ว ก็ขอมาเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้เพื่อนๆในช่องได้ทราบเพิ่มเติมนะคะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ทราบและอยากรู้ค่ะ
Okay.
เฟเดริก อาร์โนเกิดในปี 1995 อายุ 28 ปีในปีนี้ เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนชั้นนำ 50 อันดับแรกของโลก École Polytechnique de Paris เอกคณิตศาสตร์ ประยุกต์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ เชี่ยวชาญใน 4 ภาษาคือ ภาษาฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน และอิตาเลียน หลังสำเร็จการศึกษาเขาทำงานในบริษัทชั้นนำ2แห่งได้แก่ Facebook และ McKinsey Consulting พ่อของเขาก็คือ Bernard Arnault the richest person in the world บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของ Forbes ล่าสุด ซึ่งเขาจบการศึกษาที่เดียวกับลูกชายเฟเดริก ในสาขาวิศวกร เขาได้ซื้อหุ้นของ LVMH ด้วยวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใคร และค่อยๆ ขยายธุรกิจของเขา ทั้งเรือยอชต์ไวน์หนังสือพิมพ์ และนิตยสาร รวมถึงแบรนด์แฟชั่นและคอสเมติกที่มีมากถึง 75 แบรนด์ ครอบครัว LVMH มีลูกทั้งหมด 5 คน นอกจากเฟเดริก อาร์โนที่เป็นลูกชายคนที่ 3 แล้ว ยังมีลูกสาวคนโต เดลฟีน อาร์โนซึ่งเป็น CEO ของ Dior ลูกคนที่ 2 คืออองตวน อาร์โน รับผิดชอบแบรนด์ Loro Piana Berluti คนที่ 3 คืออเล็กซานเดร อาร์โน เจ้าชายองค์ที่ 2 ของ LVMH รับผิดชอบดูแล Tiffany & Co และเจ้าชายน้อยชองอาร์โนทำงานในแผนกนาฬิกาลุยส์วิตตอง ส่วนใหญ่แอลไต้หวันก็จะพูดถึงประวัติทางฝั่งเฟรดมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของประวัติครอบครัววิธีการสอนลูกประวัติการทำงานและชีวิตรักของลูกๆใน LVMH แต่ละคน ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสดีๆ และมีอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ที่เกี่ยวกับลิซ่าแอดจะทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เป็นบทความทางฝั่งแอลไต้หวันไปแล้ว ฝั่งโวกไต้หวันก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เขียนบทความเรื่องการเปิดเผยเบื้องหลัง Gossip Object ของ BLACKPINK Frederic Arnault ลูกชายของ LVMH Group และ CEO ของแบรนด์ Tag Heuer อาศัย 3 สิ่งนี้ในการทำให้แบรนด์เป็นที่ชื่นชอบของคนรุ่นใหม่ ซึ่งในบทความได้บอกว่าเฟเดริกเป็นที่รู้จักในวงการนาฬิกา โดยเข้ามาร่วมงานกับ Tag Heuer ในปี 2560 และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และเทคโนโลยีดิจิทัลในอีกปีต่อมา โดยพัฒนา Connected Smart Watch รุ่นที่ 3 และปรับกลยุทธ์เชิงบวก ที่ช่วยให้แบรนด์ทำงานได้เร็วขึ้น และแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้ Tag Heuer กลายเป็นแบรนด์นาฬิกาที่นำสมัยและแตกต่างอย่างมากนั้น มาจาก CEO Frederic Arnault เขามีฐานลูกค้ารุ่นใหม่จาก Gen MZ หรือ Gen Millennials รวมกับ Gen Z จากการทำตลาดเพื่อสังคม และเพิ่มการมองเห็นแบรนด์ เช่นการที่เห็น Ryan Gosling ดาราฮอลลีวูดชื่อดังสวม Tag Heuer Jimmy Butler นักบาส NBA Star ก็สวม Tag Heuer หรือแม้แต่นักเทนนิสชื่อดังอย่างนาโอมิ โอซากะ ก็เริ่มสวมนาฬิกา Tag Heuer เช่นกันทำให้เพิ่มการจดจำผลิตภัณฑ์ได้สูงสุด สำหรับโวก็จะเขียนถึงความสามารถของหนุ่มเฟร็ดในการนำพาแบรนด์นาฬิกาให้เป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ พออ่านแล้วก็ทำให้เห็นภาพในมุมการทำงานของเขาเยอะเลยค่ะ แม้แต่สื่อฝรั่งเศสเองก็เล่นเรื่องนี้เช่นกัน อย่าง L'Officiel Paris ก็เขียนบทความเรื่อง LISA BLACKPINK และ Frederic Arnault มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ ทั้งสองคนถูกพบเห็นด้วยกันหลายครั้ง ล่าสุดที่ห้องรับรองส่วนตัวในสนามบิน ข่าวลือการออกเดทระหว่างดารา K-pop และ CEO ของ Tag Heuer ยังคงแพร่กระจายในโลกออนไลน์ ซึ่ง L'Officiel Paris ก็ไม่ได้สรุปอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแค่เขียนเล่าเรื่องราวของทั้งคู่เท่านั้นเองค่ะ แต่ Bild สื่อเยอรมันรายใหญ่ ถือว่าเป็นสื่อที่จัดหนักเลยนะคะ เขียนข่าวบอกระบุเลยว่า Frederic in love with the Thai singer Lisa Manoban from the South Korean girl group BLACKPINK คือตั้งแต่แอดตามข่าวมา บอกเลยว่า Bild เป็นสื่อที่กล้าระบุชัดเจนถึงสถานะของคุณเฟร็ดว่าเขากำลัง in love กับน้องลิซ่าแบบนี้เต็มๆเลยค่ะ ซึ่งจากการที่สื่อเริ่มลงข่าวได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสื่อต่างประเทศทางฝั่งยุโรป และสื่อปารีสเองแบบนี้ ก็เลยทำให้หลายคนเดาเอาว่า นี่เป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า และใกล้เปิดตัวแล้วหรือเปล่า มันใช่หรือไม่อย่างไร Anyway นี่เป็นเพียงการรวบรวมข่าวตามสื่อของน้องลิซ่าในช่วงนี้ที่แอดเอามาเล่าให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลพิจารณาเอาเอง เม้นมาเลย ว่าเห็นเป็นไปในทางไหนยังไงว่า แต่ใดๆก็ตาม เรื่องความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน มันต้องใช้เวลาค่อยๆศึกษากันไปสำหรับพวกเราแฟนคลับ ก็ทำได้แต่คอยมองดูความสุขของลิซ่าอยู่ไกลๆ คอยส่งกำลังใจให้ คอยส่งพลังบวกไปให้ และที่สำคัญ คอยส่งการ stream Spotify ที่เหลืออีกแค่ 70 ล้าน stream เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วน้อง MONEY ก็จะทะลุ 1,000 ล้าน stream แล้ว เห็นไหมคะว่ายอด stream ขึ้นไวมากๆเลย วันนั้นแอดเพิ่งบอกไปว่าเหลืออีก 80 ล้าน stream ไม่ทันไรเหลือแค่ 70 ล้าน stream แล้ว หากเพื่อนๆ พี่ๆบลิงและลิลลี่ช่วยกัน stream กันเยอะๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ข้ามขีดจำกัด เราก็จะได้ฉลองความสำเร็จนี้เร็วขึ้นไปอีกนะคะ ช่วยกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย และท้ายนี้แอดขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆในช่องที่เม้นมาส่งข่าวมาเล่า บางคนมาเม้นอัปเดตเร็วกว่าแอดซะอีก ยังไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเม้นให้แอดและทีมงานได้อ่าน พวกเธอนี้มันรักเกินไปละ จะน่ารักไปไหนเนี่ย จะรักไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเพื่อนๆในช่องนี้มากมาย ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย